โอ้ค่อยนอ โอ้ยลันนา ละดวงวิญญาณทุกดวงเด้อที่อ่านไล่น้ำมาเลี้ยววิญญาณเจ้าจักสิไปมองใหม่ทนทุกเสวยสุขเสียนละกำทนถูกบอนวิจีหายตายกับไฟเผาหอนตายกับไฟเด้อเผาหอนกองฟอนเด้อหอนจี จากวิญญาณหลับนี้ไปเล่าข้างอยู่วังใดหรือวิญญาณเจ้านั้นใด หรือวิญญาณเจ้านั้นใดไปลอยลองอยู่ทางใด ไปอยู่ในพงไพ่หมู่พานาเดียวใหม่อย่าไปมั่วนอนข้างหลงทางอยู่กลางให้ ได้ยินไหมเสียงเขาจะปากตานวิญญาณเจ้าให้เก่าเฮาคือมือนี้วิญญาณหลวงวิญญาณจำเจ้าไปตกบางทางไหนอยู่หัวให้ไปหน้าให้ด่วนขึ้นมาบานพวกลูกหลานเหลนหลอนประชากรอุทิศส่ง ใจประสงค์มาดแม่งค่อยถาว่าพอทางวิญญาณเอ๋ยวิญญาณเจ้าอย่าจะไปอยู่ข้างกลางคาพานาไพ่มาไวๆซะเด้อให้เต่ามาวันนี้มีของกินมาตอนตาอ่อนซ้อน ลูกของเจ้าขึ้นไหน แต่ง เด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อมีแต่ของแพงๆจัดแจงไว้เรียบร้อยมาพี่ให้ดื่มกินกินฮอดดีเข้าชีวิตบ่สิ้นครั้งเคยอยู่น้ำกันเคยผูกพันสัญญากล่าวจากันใหม่เสียงใสๆยังดังก้องอยู่ในหูยังดังมวน เสียงนวลนวลว่าเขาจะเป่า หัวยิ้มใส่กันเสียงหัวเราะอีกนั่นว่าเป็นมวลชวนสนุกบ่มีเลยความทุกข์สิห่างกันข้อดีบาดเจ้านี้ไก่บ้านไก่เฮือนสารบ่คง ตา โอ้บ่นอคำเศร้า ลูกหลานเจ้าว่าจมหาหลายปีเดือนก็ค่อยทาหลายปีเดือนก็ค่อยทาคำเล่งมาคิดว่าเจ้า คันสิ อวย ตาเว้นสวยคำเศร้า เล้งเร็วกับพอทางมาบ่เห็นยอดตั้งสั่งมาตั้งอยู่ในอกพ่อปัดไฟหน้าโลกได้ควันเฮมือสีตายอีหลีบ่มีโคงลงไปไทยยัง ข้าว พวกผู้เช้าพี่น้องลูกหลานเจ้าให้พอทางมาสะดือดวงวิญญาณอย่าสะไปเมาข้างกลางเว้นให้ผู้ตื่นเสียงคนแตกเบิ่นเบิ่นตีของละเป่าเตือน พอยุกไอ้ของตีของไงเนี่ยตีไปเรื่อยๆเลย มันจะเป็นบุญ ดวงวิญญาณอย่าสะไปเมาข้างกลางเว้นในหูตื่นเสียงคนแตกเบิ่นเบิ่นตีของเป้าเตือนเอิ้นเอาขวัญจำเจ้าเอิ้นเอาขวัญพ่อเจ้าเอิ้นเอาขวัญจำเจ้าถึงของทานผู้ไตป่ามีผ้าหวานผ้าขาวให้นั่งร้องคอยท่ามาสาเด้อ คันได้ยินเสียงคองเสียงห้องห้องมุง แล้ว ฟังเสียงมงมงคองตีเอิ้นให้เต่าขึ้นมาสาเด้อ มาสะเด้ออย่ามองให้สะอื้นให้เจ้าตื่นมื่นตาให้เจ้ามาเร็วสาสู่คนอย่าโลเจ้าให้เจ้ามากินข้าวมีหลายอันคันพันยางจัดแจงไว้เรียบร้อยย่อไข่กูสู่แนวมาหอดหัวให้แนวอย่าไปสนก่อข้าเด้อคันมาหอดหัวนาอย่าไปฆ่าก่อเขา มาหอดคนกระเดา วิญญาณเจ้าอย่าได้ แม่ ลุยลำทานอย่ายานแก่มังกรให้เงือบขวงเจ้าจะได้ตื่นทวงให้เรียบร้อยขึ้นมาได้ยินเสียงหมอลำชินนกรจาให้ด่วนมาอย่านานเนินท่านได้ยินเสียงเอินเสียงเพิ่นเพิ่นเอินไป ใส่ คุณพ่อเอ๋ยคุณแม่เอ๋ยดวงวิญญาณอยู่ใส ได้ยินเสียงกล่าวเอินเชิญมาบาน บอนสถานวิญญาณเอ๋ย โอ้ยนอ โอ้ยวิญญาณ ขันเจ้ามาหอดแล้วให้เจ้านั่งลงกินเด้อพอเด้อขันเจ้ามาหอดแล้วให้เจ้านั่งลงกินเด้อแม่เด้อมีของกินหลายแนวผู้สู่อันวันนี้อาหารดีเตรียมพร้อมถึงลาบงัวกันขัวไก่ มีต้มปลาคอใหญ่ต้มปลาไหลอีกพร้อมมาตอนพ้องกันแนวใดดีอีกนั้นผักทอดก็มีหลายมีปลาไก่ปลาตองของหมูเป็ดย่างแกงหน่อไม้ใส่ยางถึงของหวานของสมผักมันขันพิง เกียง ทั้งของขางของปิ้งปลาเข่าหน้าเด่นหน้าไม่ข้าวเหนียวหนึ่งไม่ตำบักพุงอีกพร้อมพักเที่ยวนั้นตื่มน้ำของดีๆทุกกำเชิญเจ้านั่งลงกินให้คอยกินจักคำจังคอยจ๋าคำตาลมีของหวานของสมหลายอันคันหลายอย่างจัดแกงไม่เรียบร้อยคันกินแล้วจังคอยไปพรเอ้ยอีเมียเอ้ย โอ้คอยนอ โอ้ยวิญญาณ มาเสนอดวงวิญญาณพระบุรุษ ทุกๆดวงที่อ่านมาแล้วตามไล่น้ำนั้นอยู่ทางไหนก็ตามแต่ได้ยินเสียงหมอลำชินกรแล้วมาเด้อกลับขึ้นมาบ้านกลับขึ้นบนสถานมากินข้าวกินน้ำน้ำลูกน้ำเต้ากินอิ่มแล้วมื้ออื่นนั่นทอดท่านที่แทดทอดให้แล้วก็จังรับกองบุญแล้วก็จังไปขึ้นสันฟ้าเมืองพุ่นบนสถานบอนบ่เก็บบอนบ่หนาวบอนบ่ฮ้อนบ่ว่ามีหมองโศกหมองสันลำพันลำพึ่งพุ่นเด้อกันสิมาก็มาบอกเลขเจ้าภาพเด้อจะหกตัวยะสบอกกับสองสามตัวมันได้หน่อยเอาทุกท่านที่มารวมกองกุศลคือกันเด้อโดยกุศลสินท่านเนี่ยซอยสู้น้ำอยู่อย่ามีศัตรูหลายมาทำลายตัวท่านเทวดาด้านดาวให้มาเยี่ยมลำมองเจ้าภาพสุกูสุคนเด้อตลอดพี่น้องบ้านแม่ของเฮาสุกูสุคนที่มารวมจิตรวมใจในการสร้างน้ำทำบุญมหากฐินมือนี้เด้อสุกูสุคนให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บยาสะใดความไข่ยาสุมิง ธรณีในห้องพื้นแผ่นปัตตภีให้มาเป็นสักขีที่ทอดท่านวันนี้สุขครั้งนั้นให้มีสุขตลอดทั่วถึงครอบครัวพี่น้องเจริญขึ้น ผู้สุคนเจริญขึ้นผู้สุคนเด้อแม่เด้อเด้อพ่อเด้อ โอ้คอยนอ โอ้ยนอ เอาวันนี้ยาวให้แม่ฟ้อนจังน้อยสักก้อนไปบัด